ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นเด้อครับ ฝากช่างบ้านๆจักคนเด้อครับผม พอมีโฆษณาเข้าก็ฝากดูนิดนึง พอช่างมีทุนไปต่อหารถถูกๆให้พี่ให้น้องครับ อ่า สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง ตอนเย็นๆก็มาสวัสดีพี่ๆน้องๆอีกเด้อจ้ะ ช่างหนุ่มจ้าเกษมมอเตอร์อยู่ชุมพวงโคราชเด้อครับผม ครับ ช่องทางติดต่อก็ทักไลน์ทัก เฟซมาก็ได้เด้อครับผมหรือโทรหาก็ได้ครับวิดีโอคอลก็ได้จ้าเผื่ออยากดูรถดูลา จ้ะ ใช้งานครับผม วันนี้ก็มีเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคันเช่นเดิมครับผม ตัวนี้เป็นเวฟ ยูบ็อกเด้อจ้ะ ปั้นใหม่ทั้งคันนะจ้ะ คือที่ว่าเข้ามาอย่างนี้ก็คันเก่าผมนั่นแหละครับน้องเขาซื้อต่อไปผมก็ซื้อมาคืนตัดไปตัดมานี่แหละจ้ะ ไปเก็บงานมาให้ใหม่คือถ้าอยู่กับผมปันนี้ก็ยังไม่ไม่เซ็ตไม่อะไรครับ ครับ น้องที่ว่าเคยให้ปั้นให้นั่นแหละจ้ะก็ทำให้จบครับผม พร้อมใช้งาน จ้ะชุดสีใหม่คันนี้เปลี่ยนใหม่เกือบทุกอย่างครับไม่ได้เปลี่ยนแต่โครงก็แข้งครับผม แต่บางอย่างอะไรบางอย่างก็ยังเป็นของเก่าอยู่บางอย่างเด้อครับผม ให้ดูให้ดูจักน้อยให้ดูจักน้อยเปลี่ยนใหม่ก็เกือบทุกอย่างแล้วจ้ะ เล่มอยู่ใต้เบาะเด้อครับเอกสารอยู่ใต้เบาะ มีแค่เล่มจ้ะ เนี่ยเรือนใหม่ก็เปลี่ยนใหม่เด้อครับผม เรือนใหม่ชุดสีใหม่เรือนใหม่ใหม่จ้ะ ปืนไฟเอ่ยนุ่นนี่นั่นหมดขั้นนั่นแหละจ้ะ สีตะกงตะกร้า ยางนอกในเอ่ยมูนี่จ้ะ ขาเกียร์ขาคาบิวใหม่เครื่องฟิตให้ใหม่เลยเด้อจ้ะ จ้ะเสื้อเบิกจ้ะ เบิกเสื้อให้ใหม่เลย หม้อกรองเบิกใหม่ยูบ็อกเบิกใหม่ครับผมเบาะเบิกใหม่ จ้ะชุดสีใหม่มูนี่จ้ะ เล่มเอกสารมีแค่เล่มเด้อจ้ะคัน เบาะใหม่ จ้ะเพื่อหาใช้งานมันก็ คันนี้ยังมีเก่าอยู่ขอบล้อ มันก็พอใช้ได้ครับผมสภาพก็พอได้ มีขอบล้อกับชุดโซสเตอร์ซึ่งยัง ยังเต็มเต็มดีอยู่จ้ะ นอกนั้นก็ไม่ทั้งลำนะจ้ะ ท่อไอเสียโชคนี่ชุดสีนี่ อ่า เพื่อพี่น้องหาใช้งาน กุญจงกุญแจก็ใหม่หมดเด้อครับผม นิ่มๆจะนิ่มๆ โอเคครับผมตั้งเดินเบาใหม่จ้า ตั้งเดินเบาหน่อยไปนิดนึง คันนี้ไม่ได้พาเครื่องอัดก้านใหม่เด้อครับผมแต่ว่าชุดคาร์ดเปลี่ยน หน้าหลังเลย โซลาวลิ้นเอ่ยอะไรเอ่ยวาล์วลูกแหวนเบิกเนาะ จ้ะนิ่มๆอยู่จ้ะนิ่มๆอยู่ ประมาณนี้ จู้ ครับ จ้ะ เวฟร้อยเวฟร้อยไม่ค่อยผิดหวังดอกครับผม มันไม่จุกจิกจ้ะ ทำจบแล้วก็แล้วครับผม ไม่ค่อยมีงอแงไม่ค่อยล้วนไม่ค่อย จุกจิกนะจ๊ะ อืม ครับก็เพื่อพี่น้องหาใช้งานเด้อทักได้ถามได้ครับผม ปั๊มเอ่ยจานดิดจานอะไรก็เบิกใหม่หมดจ้ะ โชคหนานี่เปลี่ยนซีล แต่ว่าเป็นโชคเดิม ครับผม เนี่ยยางนอกยางในอะไรก็มันทั้งลำนั่นแหละจ้ะ จ้ะเปลี่ยนทั้งลำเก่าแต่คนทำเบรกนี่จ้ะ ทำเบรก ฟืนไฟอะไรก็เปลี่ยนใหม่หมดเด้อครับ ไฟถงไฟถ่ายอะไรก็เปลี่ยนใหม่หมดจ้ะ บางโคนหลังหมดนี่จ้ะ ชุดล้อนี่ใหม่หมดเลยจ้ะเฟรมก็เปลี่ยนเด้อ คันนี้เฟรมมันเดิมมันผุ ไม่สวยก็เบิกเลยจ้ะเบิกเฟรมใส่เลย ข้อหมดนี่จ้ะ ทางลำนะจ้ะ หาใช้งานไม่จุกจิกอ่าตอบโจทย์ครับผม คนเฒ่าก็ใช้งานได้ยาวๆจ้ะ หนุ่มสาวก็ใช้งานได้อ่าใครก็แล้วแต่สะดวกครับมันก็พร้อมใช้อยู่อันนี้เดี๋ยวผมใส่ยางรองโซ่ใส่ให้แล้วก็ บังโซ่เด้อยังไม่ได้ใส่จ้ะ ก็ประมาณนี้ครับผมเพื่อพี่เพื่อน้องหาอยู่หาใช้งานอู้นี่ต้องในต้องหาปุ่มสตาร์ทมือใส่เด้นี่ สตาร์ทมือใส่เนี่ยปอกหงปอกแงนอะไรก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยจ้ะ ตัวนี้เป็นไม้เทียมเด้อครับเวลาเวลาปิดเปิดปุ๊บเก๋มันจะขึ้นขึ้นลงลงปื๊ด ถ้าเป็นไม้แท้มันจะไม่จะไม่วิ่งเข็มมันจะไม่วิ่ง ประมาณนี้ประมาณนี้พี่น้อง นี่เด้อครับผมคันนี้ เปิดอยู่หมื่นแปดพันห้าเด้อครับผม ครับ ใหม่ทั้งลำละครับผม เดี๋ยวเสริมเดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวเติมให้ก็ค่อยว่ากันครับผม จะทำจนเรียบร้อยนั่นละจ้ะ โอเคเพื่อหาอยู่หาใช้งานเด้อ ทักได้ถามได้จ้า ไม่ผิดหวังดอกกับรถเวฟลอย ก็เนี่ยยังยกตัวอย่างล่าสุดนี่จะนี่นี่ อันนี้รถลูกค้ามาให้ทำให้ ร้อยยี่สิบห้า ไอ แอล อี ดี มาประกอบใหม่ก็ยังจะเหนื่อยเลยครับ ทำท่อนบนเซ็ตปั๊มติ๊กเสีย ปั๊มติ๊กไล่เลี้ยว คือมันต้องถึงอะไรนะครับนี่นี่นี่ เปลี่ยนมอเตอร์ เปลี่ยนมอเตอร์ปั๊มติ๊ก คันนี้ทำท่อนบนเลยเด้อจ้ะ ทำท่อนบนแล้ว อ่าปกติมันจะจบเนาะมันไม่จบครับวิ่งไม่ถ้าไม่ตามหน้าไม่ก็สองหมื่นเก้าพันแปดพันโล จ้ะ ไม่จบจ้ะนิ่มไหมนิ่มอยู่แต่ว่าก็ถ้าให้ดีเลยก็ต้อง เบิก เบิกมอเตอร์ปั๊มติ๊กใหม่ทั้งชุดผมผมสั่งมามันเป็นไคหินเนี่ยตัวนี้ไคหินก็เขาก็ว่าแท้แล้ว เอามาใส่ก็ ดีในระดับหนึ่งจ้ะแล้วก็แรงดันตกเหมือนเก่า ถ้าให้ดีให้ถึงอะไรมันจะจบครับผมรถรถพวกรถหัวฉีด เองสั่งมาก็สามร้อยกว่าบาท เป็นว่ามอเตอร์แท้แล้วนะครับมาเปลี่ยน ถ้าซื้อยก ของเทียมก็ห้าหกร้อยถ้าของแท้มันก็ไม่แน่ใจบางรุ่นก็เฉียดสองพันครับผม ลูกค้าเขาก็ จ้ะ ตังเนาะจ้ะ รถรุ่นหัวฉีดหรือรถรุ่นใหม่ๆนะจบไหมจบแน่นอนครับผมถ้าถึงอะไรแท้ อ่า แต่ว่าก็อะไรแท้บางตัวก็ว้าวกับปั๊มติ๊กตัวหนึ่งสองพันห้า สองพันอย่างเงี้ย เครื่องเงียบดีอยู่เด้อครับผม ลูกค้าใส่ถุงปุ๋ยมาครับผมก็มาให้ประกอบให้ รอยแต่งใส่แคมใส่อะไรมาอะไรก็ว่ากันไปนั่นแหละจ้ะก็กว่าจะได้คืนจ้ะ ไล่ไปไล่มาก็หัวฉีดงอแงก็มาหาหัวฉีดในบ้านพอได้ใส่ เนี่ยคือที่ว่ารถหัวฉีดมันจุกจิกตรงนี้ครับ เคยเอามาขายก็เป็นอย่างนี้ทุกคัน นอกจากเจอคันแบบวิ่งน้อยๆหมื่นกว่าโลสองหมื่นกว่าโลที่ว่ายังสดๆสมบูรณ์สมบูรณ์หน่อย จะไม่ค่อยจุกจิกหรือไม่ใช่หรือว่าไม่เจอรถวัยรุ่นแต่งมา รถดีๆก็มีแต่แพงๆครับผม กับประมาณนั้นก็เลยมาเล่าเล่าให้ฟังไปเด้อนี่นี่คันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังครับนี่นี่อะไรนะ อันนี้แรงดันตกด้วยครับ แรงดันมอเตอร์ปั๊มติ๊กตก ถ้าถ้ามันปั่นถึงแรงดันถึงมันก็จะได้ เดี๋ยวเร่งรอบหานิดนึง นี่จะนี่นี่แหละน่าเบื่อตรงนี้แหละจะรถหัวฉีด ถามว่า ทำจบได้ไหมจบได้แต่ราคามันสูงครับลูกค้าเขาก็ไม่ถึง ผมก็สั่งมาพอให้ลูกค้าได้ใช้งานตอนมาทีแรกมันบาหนึ่ง ของมันบากว่าๆจ้ะ นี่แหละที่ว่าเบื่อหน่ายรถหัวฉีด แต่ถ้ามีตังค์ ซื้อของแท้จบครับผม จบจบแน่นอน ประมาณนี้เด้อ เนี่ยถ้ามันนิ่งๆแรงดันมันคงที่นี่ มันก็โอเคเลยครับ แต่พอจักหน่อยนึงพอใช้ไปจักหน่อยนึงอ่ะนะจักหน่อยนึงมันจะตกแรงดันมันตกครับตึ๊ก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 ดับ ถ้าไม่ดับก็ เร่งไม่ค่อยอยากขึ้นครับนี่นี่นี่แหละรถหัวฉีด ทำให้ดูให้เห็นเลยครับ คันนี้ซ่อม หมดน่าจะเขาซื้ออะไรมาด้วยนู่นนี่นั่นเองก็สั่งให้เพิ่ม ยังไม่ได้รวมบิลเลยครับน่าจะ สองพัน กว่าบาท ทำท่อนบน เองก็เปลี่ยนแคมเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ให้แล้วมาประกอบให้ก็ใส่ถุงปุ๋ยมาเนาะ อืม ทำให้มันพร้อมขี่พร้อมใช้งานลูกหลานเอาไปแต่งซิ่งครับผม อืมน้องนุ่งไปแต่งซิ่งเขากับเจ้าของเขามาทำเดิมขึ้น ก็ประมาณนี้เด้อเลยเลยเลยมาแจ้งให้ฟังไม่ใช่ว่ารถรถพวกนี้ไม่ดีนะครับดี ถ้าถึงอะไรแล้วเป็นรถเดิมแต่ถ้าเป็นรถซิ่งรถแต่งจะเหนื่อยหน่อยครับ เนี่ยที่ว่ามันจะเป็นข้อเปรียบเทียบระหว่างรถขบู ทำไมไม่หาร้อยสิบไอมาบ้างละช่างร้อยยี่สิบห้าก็ได้อู้ ทุนกับคันหนึ่ง ถ้าอย่างงี้ก็ต้องมีสองหมื่น หมื่นไปป่ายอย่างเงี้ย แล้วก็เอามากับงอแงจุกจิกเคยซื้อมาครับคันหนึ่งก่อนหน้านี้เคยซื้อมาสองหมื่นกว่าบาท แล้วมามาผ่าเครื่องมาทำทุกอย่างแล้วเอาไปเอามาไม่ค่อยเหลือครับ กว่าจะขายได้ต้นทุนก็สูงกำไรก็ไม่มี แล้วก็ลูกค้าเอาไปใช้งานก็ นู่นนี่นั่นก็เดี๋ยวเอามาเคลมอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเร่งไม่ขึ้นเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเร่งไม่ขึ้นเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่ <laughs> ประมาณนั้นโอเคครับผมอันนี้ยกตัวอย่างเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเนิ่นนานอ่ะพอแล้วครับผม อ่ะรอย รอยสตาร์ทนิ้ว ยังอยู่ดีเด้อพี่น้อง สองหมื่นสองครับผมรายละเอียด ลงให้ไปหลายคลิปแล้วเด้อ ครับผมนิ่มๆครับนิ่มๆฟังเสียงโชว์สาวสตาร์ทนิ้ว แอล อี ดี จุ๊บนี่พี่น้องดูว่าครับดูไฟว่าครับโอ้แยงตาแยงตาแยงตา ดูไฟเขาสะก่อนพี่น้อง นี่โคตรแจ้งเลยครับพี่น้อง นิ่มๆครับนิ่มๆนิ่มๆอ่านี่แหละที่ว่า มันไม่ค่อยจุกจิกครับมันไม่มีระบบ อ่านู่นนี่นั่นไม่มีเซ็นเซอร์ไม่มี <laughs> เนี่ยมันก็น่าปั้นน่าซ่อมตรงนี้แหละจ้ะ ยกตัวอย่างให้กันเห็นเห็นแล้วราคาค่าตั๋วมันไม่ไม่สูงมากคันละห้าพันเจ็ดพันสามพัน ไม่ขามหมื่นครับผมแล้วอีกก็มาปั้น เนี่ยมันนิ่มๆนิ่มๆ เนี่ย โอ้ยหาอยู่ไม่ผิดหวังดอกเด้อครับผม เวฟร้อยเวฟร้อยใช่อีกได้ยาวๆครับผม โอเคโอเค โชว์ แอล อี ดี สักรอบปั๊บ ไฟสูง ปั๊บอ่านู่นน่ะโอ้โหแยงตาเขาแยงตาเขาแยงตาเขา ปั๊บ แจ่มครับโคตรแจ่มเลยครับ อ่ะประมาณนี้ครับผมเอาเร็วๆหน่อยเด้อทีนี้ คันนี้หมื่นสองพันห้าครับผมพร้อมพ่วง อ่า คันนี้ลงไปเมื่อวานนี่เด้อครับผม สามพันห้าร้อย ครับย้อนดูคลิปได้ครับผม อันนี้ สามพันเก้าร้อย ไม่มีเหลี่ยมเด้อครับผม สามพันเก้าร้อย คันนี้ สามพันห้าร้อย โอเค Sonic เก้าพันห้าร้อย จะพี่น้อง นี่ icon icon หกพันเด้อ อ่า อันนี้สกูปปี้ไอโฉมแรก แปดพันห้า จ้า มีเล่ม มีเล่ม มีเล่มเด้อ สองคันนี้ไม่มีเล่มครับผม จ้ะ แล้วก็สกูปปี้โฉมสอง เจ็ดพันห้า อันนั้น Honda Wing สี่พันห้า อันนี้มีเล่มอยู่ด้วยครับผม แล้วก็น้องแมนอาหารทะเล หมื่นหกครับผม อ่า เนี่ยของ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี อ่ะ คันนี้ก็ของ เอฟ ซี ภาคใต้เด้อครับผม เดี๋ยวกำลังขึ้นโค้งให้จ้ะ ขอโทษด้วยที่ใช้เวลาเนิ่นนานหน่อยครับผม ก็ประมาณนี้แหละจ้ะ ขึ้นโค้งขึ้นอะไรให้ทำพอดูได้จ้ะ พอมันสะอาดสะเอียดจักหน่อยนึง อาจจะไม่ขั้นเทพครับผม สีกระป๋องนี่แหละจ้ะ ลูกค้าไม่เอา ทู เค โอเค เอากระป๋องทั่วไป แต่ว่าทำให้มันเรียบร้อยสักหน่อยนึงก็ดูดีจ้า อ่า เวฟร้อยหมื่นเดียว นิ่มๆเลย เล่มมีนะครับ อันนี้มีแต่หน้าเล่ม มีโอร้อยยี่สิบห้า สี่พันเก้า นี่ อันนี้ keeway สองร้อยซีซี หมื่นสองพันห้าครับผม มีเหลี่ยมเด้อ ภาษีไม่ขาดครับผม keeway คันนี้ก็มีเล่ม อ่า อันนี้หกพันจ้า dtracker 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 สามหมื่นเก้า โอเคครับผม ของน้องแมนอาหารทะเล ราคาบ้าไปแล้ว ห้าหมื่นห้า โอเคครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม พวกยางพวกอะไรก็ พอมีเด้อจากที่ลงให้ไปดูนั่นแหละจ้ะ วันนี้ก็ส่งขอบล้อไปให้ เอฟ ซี อยู่ศรีสะเกษชุดหนึ่ง ครับ แล้วก็ส่งไปส่งยางไปสามเส้นส่งไปชุมแพ จ้ะ สองสองเจ้าครับผม จ้ะแบ่งปันกันจ้า ขอบคุณที่ไว้ใจใช้บริการครับผม เดี๋ยวถ้ามีอันนุ่นอันนี้อันนั่นอันไหนมันพอจะมาให้พี่ให้น้องเผื่อพี่น้องสนใจอยากได้ก็จะมาให้ดูใหม่เด้อครับผม วันนี้ก็มีเวฟนี่แหละจ้ะก็เลยมานำเสนอไปแล้วก็ขั้นอื่นๆก็ พอมีข้างๆอยู่เด้อ จ้ะไม่ได้ นู่นนี่นั่นทุกวันครับผมอืมก็ลงไป ให้พี่ให้น้องดูกันไปครับผมเผื่อชอบเผื่อหาใช้งาน อย่างคันนี้ก็ต้นทุนมันสูงเด้อครับผม มันไม่เหมือนคันก่อนคันก่อนผมขายไปสิบห้าห้าสิบหกนะจ๊ะ คันนี้มันเปลี่ยนเพิ่มหลายอย่างครับเปลี่ยนเรือนไม้เปลี่ยนเฟรมเปลี่ยน อีกหลายรายการจ้ะท่อเธอมันนี่เปลี่ยนหมดจ้ะ ประมาณนี้ประมาณนี้เพื่อหาอยู่เด้อครับผม หาใช้งานไม่ผิดหวังเวฟ ถึกทนประหยัด อ่าโอเคครับผมสวัสดีเด้อพี่น้องช่างหนุ่มสวัสดีครับ